ตอนกลางคืนก็จะเย็น
ติดง่ายครับเหนียวทนทานนะ
ต้องตาฮีโร่ครับเยี่ยมจริงๆ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแก้วนะ มาดูแลบ้านให้เจ้านาย อยู่กับเจ๊กับเฮียมา ประมาณ 20 กว่าปีได้ค่ะ
สวัสดีครับผมลุงพลครับดูแลบ้านสวนของเจ๊อยู่ที่นี่ก็หลายปีแล้วครับ
ครับผมลุงเหมอครับเป็นคนสวนที่นี่เหมือนกันครับ
หลังคามีปัญหามันเสียงดังรั่วด้วยไง
ก็คือมาก็เมื่อก่อนก็ทำความสะอาดแหละ เวลาเราเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย มันก็จะร้อนอบอ้าว ก็จะมีคนมาติดแผ่นหลังคา เป็นสีเงินเงินเป็นม้วนๆนะคะ
ติดตั้งก็ไม่ยากใช้มือรีดแล้วก็จะดึงผ้าแผ่นรองก็ใช้รีดไปเรื่อยๆครับกาวก็แกะออกมาแปะดูก็เหนียวกาวเหนียวใช้เวลาประมาณครึ่งวันครับ
หลังจากที่ติดแผ่นหลังคาได้ประมาณ 3 ปีตอนกลางคืนก็จะเย็น ตอนกลางวันก็ไม่ค่อยจะร้อนเท่าไหร่ แล้วเวลาฝนตกเสียงก็ไม่ดังอะค่ะ
คุ้มครับ3 ปีคุ้มตอนนี้ก็ยังสภาพก็ยังเหมือนเดิมเลยยังอยู่ได้อีกหลายปีเลยสบายมาก
ผมว่าแผ่นหลังคาตาฮีโร่นี่ติดง่ายที่สุดเลยครับกาวก็เหนียวแน่นติดนานไม่มีร่อนครับต้องตาฮีโร่ครับเยี่ยมจริงๆ
Hero Home Solution, building a better future.